สวัสดีค่ะทุกคน เคยจินตนาการไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งน้ำป่าหลากท่วมฉับพลันมาถึงหน้าบ้านแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเราดันมีเจ้าเหมียวสุดที่รักอยู่ในบ้าน จะทำยังไงกันดี นาทีระทึก พาน้องแมวหนีน้ำท่วมสุดอันตราย เป็นสถานการณ์ที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึง แต่ความรู้รอบตัวเรื่องนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามารู้ข้อเท็จจริงพื้นฐานกันก่อนค่ะ ว่าเมื่อน้ำท่วม แมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างตื่นตกใจง่าย เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยอย่างน้ำที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาอาจมีสัญชาตญาณที่จะวิ่งหนีไปซ่อนในที่ที่อาจเป็นอันตราย หรือหาทางออกที่ผิดพลาดได้ การที่เรามีสติและเตรียมพร้อมไว้ก่อน จะช่วยชีวิตน้องแมวของเราได้อย่างมากเลยค่ะ เคล็ดลับและวิธีการที่สำคัญที่สุด คือการเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินสำหรับน้องแมวไว้ล่วงหน้าค่ะ อย่างเช่น กระเป๋าหรือกล่องสำหรับใส่แมวที่แข็งแรงทนทาน พร้อมช่องระบายอากาศเพียงพอ และควรมีผ้าปูรองที่คุ้นเคยกลิ่นของน้องแมวติดไปด้วย เพื่อลดความเครียด นอกจากนี้เตรียมอาหารแมวแบบแห้งหรือแบบเปียกที่สามารถเก็บไว้ได้นาน และน้ำดื่มสะอาดในภาชนะที่พกพาง่าย รวมไปถึงยาประจำตัวที่น้องแมวใช้อยู่ และเอกสารสำคัญ เช่นประวัติการฉีดวัคซีน หรือข้อมูลติดต่อสัตวแพทย์ ก็ควรเตรียมไว้ด้วยนะคะ ลองนึกภาพตัวอย่างในชีวิตจริงนะคะ สมมุติว่าคุณอยู่บ้านคนเดียวกับน้องแมว แล้วจู่ๆฝนก็ตกหนักผิดปกติ จนน้ำเริ่มเอ่อท่วมเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็ว สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งสติค่ะ พยายามพูดกับน้องแมวด้วยน้ำเสียงที่สงบ เพื่อไม่ให้เขายิ่งตกใจมากขึ้น ค่อยๆ เข้าไปหาน้องแมวอย่างนุ่มนวลและอุ้มเขาใส่กระเป๋าหรือกล่องที่เราเตรียมไว้แล้ว หากน้องแมวดูตื่นกลัวมาก อาจจะใช้ผ้าขนหนูห่อตัวเขาเบาๆ เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ก่อนจะรีบอพยพไปอย่างที่สูงที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ การมีความรู้เรื่องนี้มีข้อดีและประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างแรกเลย คือเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียน้องแมวอันเป็นที่รักไปจากการหนีน้ำท่วมโดยไม่มีการวางแผน นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและความกังวลของเราเอง เมื่อรู้ว่าเราได้เตรียมทุกอย่างไว้อย่างดีแล้ว และที่สำคัญการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราในยามวิกฤต ก็แสดงถึงความรับผิดชอบและความรักที่เรามีต่อพวกเขาค่ะ สรุปแล้วนะคะ การเตรียมตัวล่วงหน้าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉิน การหาเส้นทางอพยพที่ปลอดภัย หรือแม้กระทั่งการฝึกให้น้องแมวคุ้นเคยกับกระเป๋าเดินทาง การมีความรู้เหล่านี้จะทำให้นาทีระทึก กลายเป็นนาทีที่เต็มไปด้วยความพร้อม และความหวังในการพาน้องแมวของเราให้ปลอดภัยค่ะ ขอให้ทุกคนและน้องเหมียวปลอดภัยจากทุกภัยพิบัตินะคะ